สวัสดีครับ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ มาแล้วนะครับซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ครับฟันธงแมนยูในยุคของทางด้านรูเบน อมริน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หลังจากเตะไปแล้ว 11 นัด ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติเดือนพฤศจิกายน โดยตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมนำนะครับ มีอยู่ 28 คะแนน ทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าที่ตามมาเป็นอันดับ 2 ไปแล้ว 5 แต้ม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ 13 มีเพียงแค่ 15 คะแนนนะครับ จากการลงเล่น 11 เกม หลังจากเอริก เทนฮากกุนซือชาวดัชพาทีมออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างย่ำแย่จนโดนปลด และให้รุดฟานนิสเตลรอยทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราว ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับทางด้านรูเบน อมริน ตอนนี้นะครับออปตาบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดัง ก็ได้นำ AI Super Computer มาวิเคราะห์อันดับพรีเมียร์ลีก โดยผลออกมาว่ารูเบน อมรินจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบซีซั่นด้วยอันดับที่ 9 และคาดว่าจะเก็บได้ 54 แต้ม โอ้โห อันดับที่ 9 ครับ ไม่ได้ไปเล่นในบอลถ้วยไหนนะครับเนี่ย ส่วนแชมป์จะตกเป็นของทางด้านลิเวอร์พูล โดยคาดว่าหงแดงนี่จะได้ทั้งสิ้น 85 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้รองแชมป์ 82 คะแนน อาร์เซนอลจบที่ 3 74 คะแนน ตามมาด้วยเชลซี 66 คะแนน อันดับที่ 5 นี่เป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับของเอ็ดดี้ฮาวอยู่ที่ 62 คะแนน ไบรตันครับ 59 คะแนนครับแอสตันวิลล่า 58 อันดับที่ 8 นี่เป็นทอตแนมฮอสเปอร์ครับ 57 แมนยูบอกไปแล้วนะครับ อันดับที่ 9 ครับ 54 แต้ม และฟูลแลมครับอยู่อันดับที่ 10 มีอยู่ 49 คะแนน รุดฟานิสรอยนี่มีโอกาสครับที่จะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เร็วๆนี้ แต่ว่าเป็นผู้จัดการทีมของทางด้านเบอร์ลี่นะครับ ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ โดยเบอร์ลี่นี่ยังคงให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านรุดฟานิสรอยอยู่ นี่ก็มาจากทางด้านเดอะซันนะครับ กรณีฝั่งของทางด้านเบอร์ลี่ดีได้มีการติดต่อไปที่รุดฟานิสรอยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่ารุดฟานิสรอยดีตอบปฏิเสธครับ ตอนนี้นี่พวกเขาดีใช้งานของทางด้านสกอตปาร์เกอร์อยู่นะครับ แต่ว่าผลงานของสกอตปาร์เกอร์นี่แบบก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ ช่วงแรกนี่แบบดีเหลือเกินนะครับ แต่ว่าช่วงหลังมานี่ผลงานเริ่มที่จะย่ำแย่นะครับ แพ้มากกว่าชนะครับ ถ้าหากสถานการณ์ของทางด้านปาร์เกอร์ยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ทางฝั่งของเบอร์ลี่นี่จะมีการปลดผู้จัดการทีมคนนี้ออกครับ และพวกเขาหมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วนะครับ ว่ายังไงก็จะมาเอาทางด้านรุดฟานิสรอย ก็พิสูจน์ฝีมือให้เห็นแล้วนะครับแหมในระดับพรีเมียร์ลีกพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คุมแมนยูไม่รู้จักคำว่าแพ้เลย เพราะฉะนั้นการันตีแน่นอนครับ แต่ว่ารุดดีก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะน่าจะยังไม่ใช่ช่วงสั้นๆนี้ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าผลงานของเบอร์ลี่ช่วงหลังจะไม่ดีก็ตามนะครับแต่ว่าในตารางคะแนนดีพวกเขาก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ 4 อยู่นะครับมีอยู่ 12 แต้มครับตามหลังจ่าฝูงอย่างซันเดอร์แลนด์อยู่แค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองแต่ก็เอาเป็นว่าทางด้านรุดฟานิสรอยนี่มีทีมเนี่ยต้องการอยากจะได้ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสกอตต์ปาร์เกอร์ระวังดีๆนะครับถ้าผลงานย่ำแย่ดีโดนปลดแล้วก็โดนแทนที่โดยทางด้านรุดฟานิสรอยทันทีครับ เรื่องของทางด้านวิกตอร์ยูเคเรสนะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับนี่ล่าสุดนี้ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมแผนงานเอาไว้แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ ก็ทางฝั่งของทางด้านรูเบน อโมริมเขา confirm เองนะครับว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะไม่ไปแตะนักเตะของทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ว่าจะเป็นคนใดๆก็ตามนะครับนักเตะของสปอร์ติ้งต้องอยู่ที่นั่นครับต้องพาทีมคว้าแชมป์เช่นเดียวกับเรื่องของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับ อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูก็เตรียมไว้แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์กรณีวิกตอร์ยูเกเรสนี่ก็สามารถจะย้ายทีมได้ด้วยราคาค่าตัวราวๆ60 กว่าล้านปอนด์นะครับนั่นคือสัญญาสุภาพบุรุษที่ฝั่งของสปอร์ติ้งกับทางด้านโยเกเรสที่ทำเอาไว้ด้วยกันครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็มีทางเลือกทางใหม่นะครับโดยจะเอาทางด้านโจชัวเซิร์กซี่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาครับในการขอซื้อตัววิกตอร์โยเคเรสอันนี้แน่นอนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คือจะต้องจ่ายเงินสดเข้าไปด้วย วิกตอร์ยูเคเรสนี่ก็ลงเล่นให้กับสปอร์ติ้ง 68 เกมทำไป 66 ประตูนะครับ เฉพาะในฤดูกาลนี้ 18 เกมก็จุดกดไปแล้วถึง 23 ประตูครับแมนยูดีแหมคือยังไงก็ต้องการอยากจะได้นักเตะศูนย์หน้าแบบนี้ ตอนนี้ก็คือชั่งใจกันอยู่นะครับเอ๊ะใครดีเนาะนะครับวิกตอร์ยูเคเรสไหมแฮร์รี่เคนไหมนะครับหรือจะเป็นทางด้านโจนาธานเดวิดไหมอ่ะใครก็ได้ครับซัมเมอร์นี่เดี๋ยวมีมาแน่ๆครับอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นก็ได้แมนยูถ้าต้องการอยากประสบความสำเร็จนี่คือยังไงก็ต้องมีศูนย์หน้าที่สามารถจะผลิตสกอร์ให้กับทีมได้อย่างน้อยๆ20 ประตูนะช่วงหลังมานี่แมนยูหาคนยิงประตูถึง 20 นี่ได้ยากเหลือเกินครับ แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าในช่วงเดือนมกราคมนี่แมนยูก็จะปล่อยทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นี่ออกจากทีมไปก่อนครับในรูปแบบของการยืมตัวแล้วหลังจากปิดฤดูกาลครับก็ค่อยใช้เขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาการซื้อตัวทางด้านวิกตอร์โยเกเรสครับ ทางฝั่งของทางด้านโจนาธานเดวิดนะครับนักเตะศูนย์หน้าชาวแคนาดาของลิวเนี่ยก็ได้มีการเปิด ค่าเหนื่อยนะครับตัวเลขค่าเหนื่อยที่เขาต้องการอยากจะได้ครับในการที่จะย้ายไปอยู่กับทีมใหม่เนี่ย สัญญาของเขากับลิวกำลังจะหมดลงนะครับในซัมเมอร์นี้และไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดทั้งสิ้น ก็ต้องการที่อยากจะรับทรัพย์เต็มๆนะครับ แน่นอนนะครับว่าเขานี่คือไม่ใช่ว่าจะได้แค่เฉพาะค่าเหนื่อยนะ เขาก็จะได้ค่าเซ็นสัญญาด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับแต่ฟุตบอลก็บอกว่าอ้าวก็คุณได้ผมมาแบบฟรีๆอ่ะคุณก็ต้องจ่ายค่าเซ็นสัญญาให้ผมบ้างสิ ทีนี้ฝั่งของทางด้าน Give Me Sport นะครับได้ออกมาบอกว่าศูนย์หน้าชาวแคนาดานี่ต้องการอยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ 6 ล้านยูโร โดยเขาต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับทีมใหม่นี่ 5 ปี แล้ว 6 ล้านยูโรนี่มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตกออกมานี่เป็นเงินปอนด์ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับ ตกอยู่ที่สัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์เท่านั้นเองครับแหมสำหรับแมนยูนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะเกรดระดับกลางๆอ่ะนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเอเย่นของเขานี่ก็คือต้องการอยากจะได้ค่าคอมมิชชั่นพอประมาณน่ะนะครับก็ในเมื่อไม่ได้จ่ายค่าตัวให้กับต้นสังกัดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ขอค่า signing bonus ด้วย ก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าเอ้ย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะมีปัญหานะโดยอย่างยิ่งฟอร์มของศูนย์หน้าวัย 24 ปีในฤดูกาลนี้นี่ 19 เกมนะครับเขากดไปแล้วนี่ 13 ประตูครับ นอกเหนือจากนั้นในศึกแชมเปี้ยนลีกโอ้โห ยิงไปได้ถึง 6 ประตูนะครับโอ้ไม่เลวทีเดียวนะครับเนี่ย แมนยูนี่ก็จะว่าไปแล้วก็พลาดของฟรีดีๆมาหลายคนแล้วนะครับ อย่างซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ของฟรีที่น่าเสียดายมากที่สุดในตำแหน่งศูนย์หน้านี่ก็น่าจะเป็นทางด้านมาคัสตูรามครับ ส่วนทางด้านคริสเตียนเอริกเซนนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเองนะครับ โดยทางด้านคริสเตียนเอริกเซนนี่ออกมาบอกนะครับว่าเขายังไม่ได้ยินยังไม่รับข้อมูลใดๆทั้งสิ้นจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับอนาคตของเขา ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้นี่เขาจะมีโอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้นก็ตาม โดยนักเตะมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กนี่สัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงนะครับในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ เขาต้องการที่จะอยู่กับทีมเนี่ยไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลครับ ฤดูกาลนี้นี่ทางฝั่งของทางด้านคริสเตียนเอริกเซนนี่ลงสนามทั้งหมด 13 เกมนะครับจาก 18 เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 9 เกมด้วยครับนอกเหนือจากนั้นนี่ทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์แหมก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ผลงานนี้โดดเด่นมากๆทีเดียวครับ นี่ก็ย้ายมาอยู่กับแมนยูแบบฟรีๆนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้นี่คือผมยังไม่โฟกัสกับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ และอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ยังไม่ได้ยินข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นจากสโมสร ตอนนี้ก็ขอมุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเท่านั้นแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าพอถึงเดือนมกราคมนี่แล้วพอถึงช่วงซัมเมอร์มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับคริสเตียนเอริกเซนนี่เดี๋ยวก็คงต้องรอคอยทางด้านรูเบนอัมบารินเป็นคนตัดสินนะครับแต่ว่าถ้าดูจากอนาคตแล้วก็คงจะยากนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านคริสเตียนเอริกเซนครับฝั่งของรูเบนอัมบารินนี่ก็คงจะมีการเตรียมแผนงานค่อนข้างจะเยอะมากนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีนักเตะหลายๆคนครับที่ต้องโดนปล่อยออกจากทีมไป และกลับพบกับ Inside Man 7 ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ